สวัสดีค่ะ พบกับรายการชมรมคนรักครอบครัวโดยหมอเมย์ Family Lovers by ดอกเตอร์เมย์ค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาพบกันเป็นประจำทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า TravelRadio เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ขอต้อนรับนะคะ แฟนรายการ TravelRadio ทุกท่านกลับคืนเข้าสู่สถานีอันเป็นที่รักของพวกเรานะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ มีหลายช่องทางด้วยกันเลยนะคะ ตั้งแต่ทางโทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหกสาม สี่เก้าห้าเก้า นะคะ ทาง ไลน์ แอดนะคะ พิมพ์เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ พิมพ์ at TravelRadio มี at sign ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า TravelRadio T R A V E L R A D I O ช่องทางนี้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าทันทีที่ท่านแอดไลน์ปุ๊บเนี่ย จะมีช่องแล้วก็ปุ่มให้กดคลิกเข้าไปที่หน้า Facebook Live นะคะ เราก็จะเห็นหน้ากันได้นะคะ นอกเหนือจากเสียงนะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวนะคะ ผู้ร่วมจัดรายการกับหมอเมย์นะคะ ขอต้อนรับท่านดอกเตอร์ถานันท์วัชโรทยางกูล หรือดอกเตอร์อ๋อหมอรถของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหมอเมย์ครับ
ค่ะ ค่ะ เสียงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
เสียงนุ่มๆ พี่อ๋อเคยมาแบ่งปันความรู้อ่ะกับพวกเราแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
มากกว่าหนึ่งครับ มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่งนะคะหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็
ฮะฮะ <laughs> หลายช่วง
หนึ่งช่วงของ Family Lovers ด้วยนะคะ
ครับ อ่า Family Lover หนึ่งครั้งครับ แต่ว่ามีมีช่วงอื่นๆครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ท่านดอกเตอร์อ๋อเป็นใคร ขออนุญาตหมอเมย์แนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆรู้จักก่อน แล้วก็หลายท่านคงจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ นี่ผลงานของท่านค่ะ หนังสือรอบรู้ดูแลรถค่ะ เล่มนี้ วันนี้พี่ดอกเตอร์อ๋อใจดีด้วย
ครับ
จะมา
ก็ฟังดีๆนะครับ มีรางวัล
อ่ามีรางวัลค่ะ
นะครับมี มีหนังสือมอบให้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยถึงแม้จะจอดรถอยู่บ้านนะคะ บางคนบอกว่าช่วงโควิดมาอาจจะไม่ค่อยได้ใช้รถวันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวเหล่านี้จากพี่ดอกเตอร์อ๋อนะคะ แต่ว่าวันนี้หมอเมย์ขออนุญาตเอ่อเล่าถึงโปรแกรมของรายการ Family Lovers ที่เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เริ่มจากเบรกแรกนะคะ พบพี่ดอกเตอร์อ๋อก่อนเลยนะคะ เกี่ยวกับการดูแลรถ ส่วนเบรกที่สองนะคะ พบกับน้องบอมบอมนะคะ มิสแกรนด์มุกดาหารนะคะ และพี่ตั๊กนะคะ เจ้าของเพจอาหารไทยแท้แม่ให้มาค่ะ จะมาโชว์ตัวในรายการ Family Lovers ในวันนี้เช่นกันนะคะ ใครที่เอ่ออยากจะส่งข้อความมาทักทายพวกเราในวันนี้นะคะ เปิด Facebook Fanpage นะคะ
ครับ
จะง่ายสุดนะคะ
ฮะ
พี่ดรอ๋อก็เข้ามาที่
ครับ
TravelRadio นะคะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะ ส่งเสียงส่งข้อความมาทักทายพวกเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ่า เริ่มจากเนื้อหาเบรกแรกวันนี้เกี่ยวกับการดูแลรถค่ะ เรื่องของครอบครัวเนี่ย จริงๆหมอเมย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ พี่ดรอ๋อที่ชอบขับรถ
ครับ
หรือว่าไปโดยทางรถ
ครับ
ค่ะแต่ทุกวันนี้ตอนนี้ไปไม่ได้จอดรถอยู่บ้านทำอะไรกันดีอะคะพี่
ฮะ ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การดูแลรถนะครับ เอ่อ เอาว่าเป็นช่วงก่อนที่จะมีโควิดมาละกัน เราก็ต้องดูแลเป็นประจำอยู่แล้ว ทุก ทุกวัน ทุกเช้าด้วยตัวเองนะครับ เบื้องต้น เพราะการดูแลรถเนี่ยนะครับ เอ่อ จะช่วยในเรื่องของการที่เราเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ต้องไปเสียเงินค่าซ่อมเยอะ
อืม
นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ จะเล่าให้ฟังถึงว่าการดูแลรายวันเป็นอย่างไร แล้วก็การดู การดูแลเนี่ยในช่วงของการที่เราไม่ได้ใช้รถเนี่ยนานๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ต้องขอบอกว่ารถยนต์เนี่ยเราก็ต้องเป็นที่เข้าใจกันดีว่า โดยเฉพาะรถส่วนตัวนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ห้านะครับ ที่ ที่ ที่จำเป็นจะต้องมี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ เอ่อ มี เอ่อ โควิด สิบเก้า แบบนี้ รถสาธารณะ
อือฮึ
ก็พูดง่ายๆว่าอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลรถของเราเนี่ยนะครับ ให้พร้อมนะครับที่จะใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปทำธุระต่างๆ ออกไปซื้อของซื้อ เอ่อ ซื้ออาหารนะครับ หรือแม้กระทั่งในยามฉุกเฉิน ถ้าเกิดว่ามี เอ่อ สิ่งที่เกิดไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นมีผู้ป่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผม เอ่อ คิดว่าการดูแลรถเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้หลายท่านก็ เอ่อ work from home ก็มีเวลาที่จะอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วรถยนต์มีสองระยะ ระยะทางนะครับ หรือระยะเวลา แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งจะถึงก่อนนะครับ
อืม
สังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราซื้อรถใหม่ป้ายแดง เขาจะบอกเลยว่า โดยมาตรฐานทั่วไปนะครับ รับประกัน สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโล
อืม
แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งจะถึงก่อน
อือฮึ
นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าท่านใช้รถเยอะนะครับ ท่านอาจจะถึงครบวิ่งไปครบแสนกิโล แต่ระยะเวลาเนี่ยอาจจะแค่สองปี คือใช้ปีละ ห้าหมื่น ก็หมดวารันตี ในทำนองเดียวกันนะครับ ท่านไม่ค่อยได้ใช้นะนะครับสามปีผ่านไปท่านเพิ่งวิ่งแค่ ห้าหมื่น โล warranty ก็หมดเช่นกัน เพราะฉะนั้นรถยนต์มีสองระยะนะครับ ระยะทางกับระยะเวลา นะครับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ที่กำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่ารถจะจอดอยู่ที่บ้าน นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ ระยะเวลาของการดูแลเนี่ยมันวิ่งตลอดเหมือนกัน มันวิ่งตลอดเหมือนกัน ทีนี้ในการดูแลรถประจำวันน่ะในสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกตอนเช้าเลยนะครับ ดูในเรื่องของยางก่อน ลมยาง อ่อนไปไหม นะครับ มี ล้อใดล้อหนึ่งที่อ่อนกว่าปกติหรือเปล่า ข้อที่สองก็คือดูในเรื่องของระดับน้ำในหม้อน้ำ นะครับ หรือถ้าเป็นรถ รถรุ่นใหม่ๆณปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่มีฝาหม้อน้ำก็ให้ไปดูที่
อืม
กล่องของ หม้อพักน้ำ นะครับ แล้วก็ดูหมวดของเหลวนะครับ ที่จำเป็นมากที่สุดก็คือน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็ดึงก้านวัดขึ้นมาเช็คนะครับ ดูว่าระดับของน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ต่ำไปหรือเปล่า นะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าๆเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า แต่ว่าในการเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยรถจะต้องจอดขนานกับพื้นนะครับ พื้นพื้นจะต้องขนานนะครับอย่าเอียง
อืม
ถ้ายิ่งไม่สตาร์ทรถเนี่ยนะครับจะทราบระดับของน้ำมันเครื่องเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ก็คือดึงก้านขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้า
ค่ะ
นะครับนุ่มๆผ้าที่ไม่มีขนนะครับ
อือฮึ
นะครับผ้าสำลีผ้าสาลูไม่ได้นะครับ เช็ดแล้วก็ จุ่มลงไปใหม่ แล้วก็ชักขึ้นมาดูว่าระดับของน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ เตือนไว้นิดนึงนะครับอย่าใช้กระดาษทิชชู่
อืม ทำไมอะคะ?
เพราะกระดาษทิชชู่มีขนครับ
อ๋อ
มันเป็นขุยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเช็ดไปปุ๊บเนี่ยบางทีขุยของกระดาษทิชชู่เนี่ยเวลาที่เราเอ่อเสียบกลับลงไปเนี่ยไอ้ขุยพวกนี้มันไปตกไปอยู่ในน้ำมันเครื่อง
กลับ อา อ๋อ เป็นการ
ซึ่งมันก็มีผลกระทบกับการทำงานของเครื่องยนต์ครับผม
ปนเปื้อนเลย กลายเป็นปนเปื้อนอ๋อ
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ ต่อมาก็คือแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบตเตอรี่แบบที่ต้องใช้น้ำกลั่น นะฮะก็ต้องเช็คในระดับน้ำนะของน้ำกลั่นว่าต้องอยู่ในขีดที่พอดีนะครับ ไม่ต่ำเกินไปและไม่สูงเกินขีดแม็กซ์นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจะล้นออกมาแล้วก็จะเป็นที่ชาวบ้านเรียกว่าขี้เกลือ
เราเราเติม
ขาวๆ
มาก ๆ ไม่ดีเหรอคะ?
ไม่ดีครับมันจะล้นออกมาครับ เพราะว่า
อ๋อ
อย่าลืมนะครับรถยนต์เวลาที่ทำงานมีความร้อน
ค่ะ อืม
นะครับ น้ำกลั่นก็เหมือนครับในแบตเตอรี่มันก็มีความร้อนขึ้นมา ถ้ามันถ้าระดับมันสูงมากบางทีมันออกมา
อ๋อ
ทางทางทางช่องข้างบน
ลีก ขึ้นมา
ใช่ครับ มันก็กลายเป็น
ล้น
ขี้เกลือมาเกาะที่ขั้วทีนี้ก็สตาร์ทติดยากเหมือนกัน
อ๋อ โอเค อ๋อ ที่เราเห็นว่ามันมีคราบ
ใช่ครับคราบขาวๆครับครับ
ของเหลวที่แห้ง อยู่ที่ขั้วอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เกิดจากการใส่มากเกินไปนะคะโอ้
ใช่ครับใช่
ทุกอย่างต้องพอดีนะคะ
นะครับ ต่อมาสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเบรกน้ำมันเบรก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ส่วนมากจะไม่ทราบแล้วก็ละเลยกัน โดยไม่ได้ตระหนักในถึงเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมทำงานกับกรมการขนส่งทางบกมา
ค่ะ
ก็ สามสี่ ปีละ แล้วก็ สอง ปีหลังเนี่ยก็มาเน้นนะครับ โดยเฉพาะในปีสุดท้าย ปีนี้เมื่อเริ่มต้นปีเนี่ยเราเน้นค่อนข้างมากในเรื่องของการดูแลน้ำมันเบรก
อืม
เนื่องมาจากว่าน้ำมันเบรกเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน เราเรียกน้ำมันเบรก แต่จริงๆแล้วน้ำมันเบรกไม่ใช่น้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเบรกเป็นเคมีนะครับ ที่เป็นส่วนผสมระหว่างอีเทลกับไกลคอล
อะฮะ
นะครับ ซึ่งจะต้องใช้แรงดันหรือแรงไฮดรอลิกเนี่ยในการที่เราเบรกหลังจากเมื่อเราเหยียบแป้นเบรก ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวอีเทลกับไกลคอลเนี่ยคุณสมบัติส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาดูดซับความชื้นในอากาศได้ดีมาก
ค่ะ
แต่พอดูดซับความชื้นเข้ามาในตัวปุ๊บเนี่ยพอมีความชื้นเข้ามาเขาเขาแพ้ฮะ
อืม
นะครับ พูดง่ายๆว่าเสียนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ การเสียของน้ำมันเบรกถ้าเราดูด้วยสายตาก็คืออ่าสีมันจะคล้ำลง
อ๋อค่ะ
นะครับ สีมันจะคล้ำลง
ค่ะ
แล้วก็ความชื้นในบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หนีไม่ได้นะครับ หลีกไม่พ้นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่อยู่ในโซนร้อนชื้น
อืม ค่ะ
ไอ้น้ำในอากาศเนี่ยมีมาก
ค่ะ
นะครับ ทีนี้พอน้ำมันเบรกเข้ามามีความชื้นเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับนะครับ เวลาที่เรารถเราวิ่งไปนะครับ อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นรถมีความร้อนนะครับ มันก็จะทำให้น้ำที่ความชื้นเนี่ยหรือน้ำที่ผสมอยู่ในน้ำมันเบรกเนี่ยเดือดเร็ว
อืม
ผลคือเบรกไม่อยู่
อื
นี่คือสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยนะครับ
ม
เมื่อเมื่อเดือนธันวาปลายเดือนธันวาหกหนึ่งเราเป็นแชมป์โลกครับ
แชมป์อะไรคะพี่?
ที่มี แชมป์โลกที่มีอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติภัยบนท้องถนนมากที่สุด
โอ้
ซึ่งเราไม่อยากได้นะครับตรงนี้
เออ อันนี้ขอสละสิทธิ์รับแชมป์ได้ไหมคะ?
นะครับ ก็ต้องดูแลน้ำมันเบรกนะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
นะครับ ทีนี้หลังจากที่ได้มีการค้นพบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เริ่มทำงานนะครับ ก็เมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วก็กรมการขนส่งทางบกแล้วก็กับศูนย์รถยนต์ต่างๆนะครับ ในปี หกสอง ที่ผ่านมาเราลงมาเหลืออันดับเก้า
ค่ะ โอ้
แต่เป้าหมายของเราก็คือเราต้องเป็นอันดับสุดท้ายของโลกอะ
อืม
เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ฟังไว้อีกอันหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่
ค่ะ เป็นยังไงคะ?
นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของเดิมใช้วิธีการย้ำแล้วก็ใช้ลมไล่เขาเรียกว่าไล่ลมเบรก
อืม
นะครับ ก็จะมีคนช่าง สองสาม คนนะครับ คนหนึ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนบนรถ อีกคนหนึ่งก็คอยคอยไล่ลม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในอดีต ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
นะครับ เอ่อ แต่ทราบหรือไม่ครับว่าลมที่เข้ามามันลมคือความชื้นที่เข้ามาในเข้ามาในน้ำมันเบรกตั้งแต่ตอนที่เปลี่ยนเลย
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยมันไม่มีวิธีการที่ดีกว่านี้
ค่ะ
มันก็เปรียบเหมือนเสมือนกับโทรศัพท์มือถือครับ
ค่ะ
ที่เป็นอนาล็อกในสมัยก่อน ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ที่ เอ่อ ไม่ต้องใช้ลม นะครับ เป็นการจำลอง เอ่อ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกจากโรงงานประกอบนะครับ เอ่อ ท่านผู้ฟังที่เป็นเจ้าของรถนะครับ เวลาที่เข้าไปที่ศูนย์เนี่ย ลองถามเขาว่า เอ่อ ขอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก
อือฮึ
นะครับ แบบระบบที่เปลี่ยนทั้งระบบโดยที่ไม่ต้องใช้ลมมีไหม
อืม
นะครับ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศูนย์รถยนต์แล้วครับที่ใช้ในระบบนี้
เดี๋ยวนะคะ พี่อ๋อบอกว่าใช้คำว่าระบบที่ไม่ต้องใช้ลม
ครับ ไม่ต้องใช้ลมครับไม่ต้องไล่ลมเบรกครับ
แต่อย่างงี้ ถ้าเป็นเหมือน เอ่อ คนทั่วไปประชาชนเขาจะรู้จักระบบนี้ไหมคะ?
ไม่ทราบครับ ก็นี่แหละครับถึงต้องมาฟังเนี่ยครับ
ไม่ทราบใช่ไหมคะ อาแต่ว่าศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นคนแนะนำไหมคะ?
นะฮะ ศูนย์แนะนำครับ แต่ศูนย์ ศูนย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ที่ ที่มีอยู่ก็ยังใช้ระบบเดิมอยู่
อืม
เราบอกเราขอระบบใหม่
ถ้างั้นฟังดูเหมือนกับก็เป็นเทคโนโลยี หรือเป็นนวัตกรรมในการดูแลรักษายศ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพื่อ อันนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็
รถค่ะ ค่ะ
คนที่โดยสาร
ค่ะ
เอ่อ ร่วมไปกับเรานะครับ ในครอบครัวนะครับ ภรรยาบุตรนะครับ นะฮะ เอ่อ สิ่งที่ สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือ เมื่อหลังจากที่ เอ่อ เวลาที่เข้าศูนย์เนี่ยนะครับ ส่วนมากเขา เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ย นะครับ อันนี้ผมเปิดเผยเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือความปลอดภัยของ ของผู้ใช้รถ
ค่ะ เป็นไงคะพี่?
เวลาที่เขาเปลี่ยนเนี่ย เขาบอกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ย เขาจะดูดเอาแต่น้ำมันเบรกในกระปุกข้างหน้ารถเนี่ยออก แล้วก็เติมลงไปใหม่
ค่ะ
ท่านสังเกตได้ง่ายๆเวลาที่ท่านเข้าศูนย์เนี่ย เวลาที่เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นศูนย์รถยนต์ทั่วไปที่เป็น car dealer เขาเวลาเขาเปลี่ยนอะไรเขาจะต้องใส่ ใส่ถุงพลาสติกไว้ท้ายรถว่าเขาเปลี่ยนจริง
อา จะมีมีเหมือนของเดิม
นะครับ ครับ น้ำมันเบรกถ้าเปลี่ยนทั้งระบบจะต้องใช้ประมาณ จุดแปด ลิตรถึง หนึ่ง ลิตร
อื
สำหรับรถซีดานรถเก๋งทั่วไป
ม หนึ่งจุดแปด ลิตร
เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่านี้ เช่น ท่านดูที่ขวดก็ได้ ขวดน้ำมันเบรก
ค่ะ
ขวดครึ่งลิตร แต่ผลปรากฏว่ามีเหลืออีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างหลังในรถท่าน อันนี้แสดงว่าเขาเปลี่ยนเฉพาะกระปุกเท่านั้นครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าน้ำมันเบรกใหม่ที่เติมลงไป มันก็ยังเติมลงไปในระบบ ของน้ำมันเบรกที่มีความชื้นอยู่ นะครับ อันนี้ผม ผม ผมขอฝากไว้นะครับ
อืม
อันดับต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้กล้าเกิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้แก๊สโซฮอล
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลในเกรดไหนก็แล้วแต่แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งจะยกเลิกเดือนวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะครับ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงแก๊สโซฮอลเนี่ยเป็น biofuel นะครับมาจากอ้อยนะครับเอ่อก็เป็นสกัดมาเป็นเอทานอลหรือแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับนะแล้วก็นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเมื่อมีเอทานอลเข้ามาหรือแอลกอฮอล์เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำในถังน้ำมันนะครับถ้ายิ่งท่านทิ้งไว้นานจนกระทั่งการสะสมของน้ำเนี่ยท่วมปั๊มติ๊กนะครับรถยนต์ของท่านเนี่ยก็อาจจะดับได้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของอวันนี้นะครับทุกหัวจ่าย
อืม
ทั่วประเทศเป็น บี สิบ ทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วจริงๆเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ให้เวลากับผู้จำหน่ายสามเดือนในการเคลียร์สต็อกเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี้ทุกหัวจ่ายของน้ำมันดีเซลเป็น บี สิบ แล้วทั้งหมด
บี สิบ นะคะ
ครับส่วน บี เจ็ด ยังมีอยู่เอาไว้ใช้สำหรับสำหรับรถที่เป็นรถยุโรปที่ใช้ บี สิบ ไม่ได้
อืม
นะครับส่วน บี ยี่สิบ ก็เอาไว้ใช้สำหรับรถใหญ่นะครับ
อืม
รถบรรทุกรถทรัครถหัวลากอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นไบโอดีเซลทั้งหมดซึ่งมาจากปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
นะครับอย่างที่ทราบนะครับก็มาเป็น biofuel เหมือนกันเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพเหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นในถังน้ำมันที่เรามองไม่เห็นนะครับจากไบโอดีเซลก็คือหนึ่งน้ำที่มีอัตราสูงกว่าปกตินะครับอันดับสองก็คือคราบไขมันนะครับเพราะมีโมโนกลีเซอไรด์อยู่นะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสามก็คือมีเชื้อราและก็แบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในเนื้อน้ำมันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสะสมมากนะครับถ้าสะสมมากก็จะทำให้เครื่องยนต์ของท่านเนี่ยมีปัญหาเช่นออกตัวดับเบาดับถอยดับเพราะว่าคราบไขมันเนี่ยจะไปจับชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอุดตันหัวฉีดนะครับไปอุดตันที่กรองดีเซลนะครับหรือที่สำคัญที่สุดก็คือตัว เอส ซี Valve ก็คือตัวที่ควบคุมแรงดันน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลรถของเราเนี่ยให้ดีนะครับทุกเช้านะครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้สตาร์ทตอนเช้านะครับเสร็จแล้วนะครับประมาณสัก สามถึงห้า นาทีขยับรถนิดนึงครับเพื่อไม่ให้แรงกดทับของยางอยู่ในที่เดิม
เออ นั่นน่ะสิ จะถามพี่อ๋อยพอดีว่า
นะครับ
เอ๊ะ เราจำเป็นต้อง move หรือเคลื่อนย้ายรถหรือไม่
ครับ คือถ้าไม่มีที่ขยับนิดนึงไม่ให้ไม่ให้จุดทับอยู่ที่เดิม
โอเค
แต่ถ้ามีเวลาตอนนี้ขับรถเล่นในหมู่บ้านก็ได้ครับช่วงนี้ว่าง
นึกภาพออก อา <chuckles> เยี่ยม
<laughs> นะครับนะครับนะนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นการดูแลทั้งเครื่องแล้วก็ยางด้วยนะคะ
ครับครับแล้ววันนี้นะครับเป็นสถานการณ์ของโควิด
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญนะครับเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
อย่าทิ้งไว้ในรถนะครับอย่าทิ้งไว้ในรถเด็ดขาด
มัน
เพราะว่าบ้านเราร้อนนะครับตอนนี้เนี่ยเราเมษาย
อันตรายใช่ไหมคะ
ตอนนี้สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับช่วงกลางวันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะ
นะฮะก็หาเอ่อเป็นเจลหรือเป็นสเปรย์ล้างมือที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ไม่ติดไฟ อาค่ะ
นะครับ นะครับทราบว่าหมอเมย์ก็มีอยู่เดี๋ยวถามที่หมอเมย์ละกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันในลำดับต่อไปค่ะ
<laughs> นะฮะ นะครับ
เพราะแต่ว่าแสดงว่าผลิตภัณฑ์ทั้งในแง่ของการดูแลรถ แล้วก็ดูแลคนที่จะไปขับรถหรือใช้รถ
ครับ
ก็มีความสำคัญทั้งหมดโอ้โห
ครับ
เนื้อหาวันนี้แบบเข้มข้นน่า
ฮะ
ติดตามมากๆเลยค่ะพี่อ๋อแล้ววันนี้มีคำถามที่แบบเออเอาเนี่ยมาเปิดตัวพี่อ๋อแล้วก็เอ่อมอบรางวัลหนังสือรอบรู้ดูแลรถวันนี้ถามอะไรดีคะพี่อ๋อ
ฮะ หมอเมย์ อ่าเอาเป็นว่านะครับการดูแลรถเบื้องต้นเนี่ยนะครับในช่วงโควิดเนี่ยนะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับ
งั้นก็เป็นการยกตัวอย่างคำตอบวิธีดูแลรถของท่านนะคะที่จอดอยู่ที่บ้านหรือว่ายังไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าเดิมเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
เราเราควรทำอะไรอย่างไรบ้างนะอันนี้เราก็จะมา
ครับ
ตอบคำถามนี้แหละว่าเอาของคุณเลยวิธีของคุณนะคะไม่ว่าจะตอบมาใน
ใช่ครับใช่ ฮะ
Facebook Fanpage ของ TravelRadio นะคะหรือว่าเข้ามาทักทายกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วก็ตอบคำถามนี้ได้เลยหรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะ
ฮะ ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า ห้า เก้า นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า ห้า เก้า คำถามคือท่านมีวิธีดูแลรักษารถในช่วงที่ เอ่อ อยู่กับบ้าน work from home นี้อย่างไรนะคะ
ฮะฮะ
นะใครตอบถูกต้องโดนใจนะคะรับหนังสือรอบรู้ดูแลรถโดยพี่ดอกเตอร์อ๋อดอกเตอร์ฐานันท์วัชโรทยางกูลได้เลยนะคะ
มีเวลาสักครึ่งวินาทีนะ
อ่า ได้เลยค่ะพี่
หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับจะบอกถึงในเรื่องของการดูแลรถยนต์ที่ใช้แก๊สโซฮอล์แล้วก็ไบโอดีเซลอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้และที่สำคัญคือในเล่มนี้เนี่ยจะมีว่าจะมีบอกว่าถ้ารถมีอาการเสียแบบไหนนะครับเอ่อเราจะมีว่าสาสาเหตุให้ว่าหนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไรค่าซ่อมเป็นยังไงค่าแรงเป็นยังไงอะไรเท่าไหร่
โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากๆพลาดไม่ได้เลยต้องตามน่าสงสัยมี
ครับผมครับ ครับผม ครับครับ
ท่านผู้ที่มาช่วยตอบงั้นเดี๋ยวเราจะตอบหลังไมค์เนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณเนื้อหาดีๆสำหรับรายการรอบรู้ดูแลรถนะคะโดยท่านดอกเตอร์อ๋อนะคะก็พี่อ๋อก็จะมาให้ความรู้เราเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะแล้วก็ขอฝากรายการในช่วงนี้นะคะให้กับแฟนรายการนะคะที่
ครับครับ
ติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็มีความตั้งใจนะคะอยากจะนำสาระดีๆนะคะ
ฮะ
สู่ครอบครัวนะคะ ซึ่งการดูแลครอบครัวเรื่องหนึ่งก็คือการดูแลรถ ซึ่งเป็นพาหนะที่จะทำให้ครอบครัวเราปลอดภัยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ทำให้ครอบครัวมีความสุขครับ
ใช่ค่ะจบเบรกนี้ด้วยเพลงนะคะ
ฮะ
ที่ต้องใช้ว่าทันสมัยในช่วงนี้เลยก็คือโควิดติดไซเรนนะคะ เบรกเนี้ยเอาเพลงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเบรกหน้ามา อื้อหือ มันอินเทรนด์กว่านี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวตัวเป็นๆนะพี่ตักมารอเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเพลงต่อไปติดตามค่ะ